เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้งานกันครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับ สวยใสนะครับเกียร์ออโต้แผง control ตัดลายไม้สวยงาม รถปี 2002 นะครับพร้อมใช้ได้เลยเครื่องเดินนิ่มมากครับเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวลทุกเกียร์ ใช้ได้ครบสมบูรณ์แอร์เย็นฉ่ำภายนอกก็ยังสวยสะอาดสะอ้าน ช่วงล่างดีเล่มชุดโอนครบ แม็กสวยเลยทีเดียวนะครับยางดอกหนาพร้อมใช้ยาว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย วันนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ 65,000 บาทนะครับคันนี้รถปี 2002 รถพร้อมใช้ได้เลยสภาพเดิมๆสมบูรณ์สีสันเดิมบ้างไม่มีชนหนัก อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับตะเข็บซอกหลืบเดิมๆรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักเจ้าของถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเลย ของเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับตะเข็บคานหน้าซ้ายขวานะครับไม่มีชน ภายในสะอาดเบาะหนัง ไม่ขาดนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า สนใจใส่ตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ